รายการวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม บันทึกปรับปรุงรายการตอนสิ้นงวดและปิดบัญชี ปิดบัญชีสินค้าสำเร็จรูป ปลายงวด-ต้นงวดค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้าโปรแกรมแล้วนะคะ ให้กดเลือกที่ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ กด Workflow ค่ะ กดลงรายวันค่ะ สมุดรายวัน ดี เจ สมุดรายวันทั่วไป ถูกต้องแล้วนะคะ กดโอเคเลยค่ะ กด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ วันที่ลงบัญชีนะคะ ให้เปลี่ยนเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า แปด ค่ะ ช่อง Type นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น C ค่ะ ต้องการปิดงวดบัญชีถึงเดือน ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า ห้า แปด ถูกต้องแล้วนะคะ กดโอเคเลยค่ะ เลือกปิดสินค้าคงเหลือปลายงวดนะคะ เราจะให้ระบบ running ให้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบลงบัญชีอัตโนมัติให้แล้วนะคะ คือเดบิต สินค้าสำเร็จรูป แปดหมื่นสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท เครดิตสินค้าสำเร็จรูป สามหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตต้นทุนขาย สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กด เอฟสิบ บันทึกได้เลยค่ะ กด yes นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ